สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของน้องน้ำมนต์เป็นเน้นเลขล่างนะครับ เป็นเน้นล่างนะครับล่างเด้อพี่น้องก็จะมีตัวนี้ครับ หกหนึ่ง หกห้า สี่หก หกแปด สี่ศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ครับ เป็นเลขล่างเด้อ อันนี้เป็นเน้นเลขล่างจากน้องน้ำมนต์ขอบคุณทั้งน้องน้ำมนต์นำนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ อ่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เป็นเพียงแค่แนวทาง ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ตรงใจผู้ใดบ่ลองลุ้นกันเด้อครับ